สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง map Minecraft นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องมีเจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ก็สามารถไปหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ พิมพ์ไปว่า ใช่ป่าวะเอ้ยไม่ให้ นี่ครับ map Minecraft นะครับ นี่ครับจะมีสองอย่างแต่ผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ดีกว่าก็เปิดเลย ก็สมมุติว่าผมจะลง map สัก map หนึ่งอ่า map map ไหนเดียว อืมไม่เอาดีกว่าแบบนี้ อ่า อืม อ่ะแบบนี้ก็แล้วกัน ก็กดติดตั้งไปเลยนะฮะ แล้วก็รอครับ ครับรออีกรอบครับ อ่าก็กดเล่น เล่นนะครับ ก็กดนี่ครับสังเกต สังเกตว่าแมปมันจะอยู่นี่ครับนี่นี่กดเข้าไปเลยนี่ นี่นะแมปมันจะอยู่ ข้างล่างสุดนะครับก็ สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ เนี่ยเนี่ย นี่ครับแมปที่ผม รีวิวก็นี่ โอ้ยค้างค้าง นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ